第五航空戦 隊旗艦
Guten Tag เหล่าผู้การทุกท่านครับผม
昇格です。
ตอนนี้อยู่บนเรือ Shoukaku ครับผมที่โชคาคุนะ <chuckles> เล่นโดย
一航社の先輩たちについて、
HardtobLam นะครับผม
先輩たちを目標に頑張ります。
ก็เช็ครายชื่อครับ ห้องนี้ก็
ってどう？
tier เจ็ดกับ tier แปดนะ
<laughs>
อ่าเรือ
今のは
ดีๆครับผมดีๆฝั่งละสาม
わざと
cruiser ฝั่งละสาม
ですよ。
อ่า Battleship ฝั่งละห้า แล้วก็ ที วี ครับผมฝั่งละหนึ่งนะ โอเค ก็ไม่มีปัญหามากครับผมแต่ละลำนะ ตรงนี้ก็บินหาก่อนนะครับว่าเรือพวกที่เราอยากเจอเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างครับผม เสิร์ชหาให้นะ ตรงนี้ตามจริงผมก็อยากเห็น อ่า อาซาชิโอะนะครับผม หรือไม่ก็ถ้าเจอชิราซึยุได้ก็ดีเหมือนกันนะ ชานฮอส ไม่ ไม่เกี่ยว ถ้าเราเจออาบาม่าเราก็เจอ เอ่อ จะเจอคาตาลูน่าด้วย แต่ถ้าเจอนางาโตะเราก็จะเจอแอสตูเรียด้วย คิดแบบ ดิวิชั่น นะครับผม โอเค ตรงนี้โจมตีชานฮอสนะ เดี๋ยวตีเสร็จปุ๊บรีบออกกลับเลยนะ เพราะว่ายอร์กทาวน์เนี่ย ยอร์กทาวน์ปล่อยเครื่องบินไฟเตอร์แล้ว ได้ทั้งหมด เก้า ลูกครับผม เก้า ลูกกับอีก หก ที่นอนเพนนะ ก็ได้มา หกพัน damage โอเคอยู่ครับ ไซโคลนมาครับ นี้ก็อิปรังก้ากับนิวออร์ลีนเนาะ โผล่อยู่ริมๆหน่อยนะ เก็บไปหนึ่งแล้วลอกก่อนนะครับไปมุดหัวโจมตีครับ เดี๋ยวพอโจมตีอิปรังก้าเสร็จปุ๊บ ผมจะเลี้ยวกลับนะครับผม เพื่อไปโจมตีนิวออร์ลีนต่อนะ และอิปรังก้านี่หันหางเสียเร็วมากนะครับ อยู่ที่ สิบสอง นะ สอง ครึ่งอะ ใช้เวลาน้อยมากนะ เทียบเท่ากับ อ่า light cruiser เอ่อ heavy cruiser เลยนะ ก็อย่าง Hindenburg นะ เดี๋ยวโจมตีนิวออร์ลีนแป๊บ ก็ได้ต่ออย่างละสองเนาะ โอเคแล้ว อาซาชิโอะจมไปแล้วครับ แลกกันนะผม ก็ อ่า ลาดเนาะ <chuckles> ไปลาดเรือ ลาเวนเจอร์นะฮะ เขาสู้กันอยู่นะ แล้วไป ไปยิงลาดซะงั้น โจมตีแบงก้าเหมือนเดิมนะครับผม น่าจะเลี้ยวกลับใช่ไหม เราก็เผื่อไว้ครับผมว่า อิมแบงก้าจะหันหัวกลับตรงไหนนะ ไม่หันหัวกลับด้วยครับ แล้วก็ทิ้งตรงนี้แล้วครับ โอ้ จะหันสู้เพื่อนนะ ดีแล้วครับ ต่อไปครับ เรียบร้อยครับ ซานดิเอโกจมให้นะ ถ้าเมื่อกี้ซานดิเอโกไม่ยิงก็นั่นแหละครับ ถ้าได้นะ น้ำท่วมอยู่ด้วย ดีเจเราก็เจอแล้วด้วย เซซิเราก็เห็นหมดแล้ว บายแล้ว โอเค วนกลับมาโจมตีนิวออร์ลีนนะ ยอร์กทาวน์เครื่องบิน บอม เอช อี มาจะโจมตีเรานะ พุ่งเข้าใส่เราแล้วในมินิแมปนะ ตรงนี้เยอะมากเลยครับ ไอ้พวกเรือที่มี เอ เอ หนักๆเนี่ย โห
反対側に注水、
หมื่นหกครับ
急いで。
ผมขอโจมตี ยอร์กทาวน์หน่อยนะ ก็เซต อ่า เวย์พอยต์นะผม ผมจะเดินทาง อ่า เดินไปที่ตรงซานดิเอโกนะ โอเค เจอแล้วครับ คือไม่มีอะไรทำนะ <chuckles> ยอร์กทาวน์อยู่มาตีเรา เออ นาโตะเราจมไปแล้วครับ ไงก็ต้องแลกอยู่แล้วครับ ได้มาหมื่น หมื่นหนึ่งพันกว่าๆนะครับผม เราเก็ตมานะ เราก็ไปหาซานดิเอโกไม่ได้ครับผม ต้องเลี้ยวหาร็อกเก็ตนะ จะได้รับ damage น้อยสุด
反対側に注水、
ทันครับ
急いで。
ก็เลี้ยวไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเพราะว่า waypoint ผมตั้งสั้นไว้นะ เก็บหนึ่งระลอกไปครับ โอ้ย Yorktown ไป smoke หนีไปแล้ว เทเปขึ้นสูงครับผม อิปารังก้าเราจมไปนะ แล้วก็ยอร์กเราก็จมต่อฮะ โห เกมตามครับผม มากด้วยนะ ต่อของเทเปสุดระยะพอดีอีก คาตาลูน่าหลุดจากสโมกมานะ ในขณะเดียวกันยอร์กทาวน์ จ้องเราอย่างเดียวเลย โอเค เห็นยอร์กทาวน์แล้วผม สามหมื่นเก้าพันนะ ตรงนี้คาตาลูน่ายังถอยอยู่นะ ก็ต้อง โจมตีครับผม มีคนยิงได้ซิเทลของคาตาลูน่านะ โอเคฮะ ได้มาสองฮะ เมื่อกี้ ดีอยู่นะ หลบจาก เอ่อ เหมือนจะ damage จากยอร์กทาวน์นี่น้อยๆนะ น้อยๆเดี๋ยวไปโจมตีใครผมไม่ทันได้เห็น โอเค ตรงนี้หยิบ อ่า rocket มานะ ก็เดี๋ยวโจมตี นิวออร์ลีนนะผม หรือไม่ก็ พีเจ นะ เดี๋ยว ต้องเดี๋ยวสู้กับ ล็อกทาวน์นะ เครื่องบินนิวออร์ลีนหายไปแล้ว มุมกลางดีเลยฮะ ขอสวยๆครับผม ได้สิบลูกนะ เอาภูเขาช่วยบังกระสุนให้ครับผม วนไปอีกรอบ
お姉ちゃん特権です。
และโดนม้าแล้วปิดได้ด้วยนะ ไปครับผม เมื่อกี้ยอร์กทาวน์จะโจมตีเราด้วย rocket ไม่ใช่หรอทำไมหายไปไหน มาอีกแล้วยอร์กทาวน์ โอเค เดี๋ยวโจมตีพวก เรือที่อยู่ข้างหน้าเรานะ อย่างอลาบามา คาตาลูน่าอย่างเงี้ยครับผม โหอลาบามา เลือด เห็นแล้วท้ออยู่นะ ดีเจอยู่ตำแหน่งเดิมนะ บินผ่านหลายรอบแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสมาโจมตีบ้างดีกว่า เอาบอม เอ พี มาเลยครับ ไม่ได้หยิบมานานแล้ว ตั้งแต่แรกเลยนะ เพิ่งหยิบครั้งแรก เซต waypoint ดีๆนะ มาหลบ โดนมา สามพันเจ็ดร้อย นะ ไม่เป็นไรฮะ ชิวๆนะ คาตาลูน่า คาตาลูน่า ขอตรงๆ เลี้ยวหนีไปแล้ว ได้ซิกมาสองลูกครับผม คุ้มๆเลยนะ ให้เพื่อนช่วยยิงเทค ซันซัสถ้าผมยิงจมไปให้นะ ดีแล้ว ก็หยิบ rocket มา ตรงนี้ผมหวัง พี เจ ก่อนนะ ค่อยๆปรับลูกเกมครับ ยังไงก็สู้ได้ครับผม จำนวนเรือเรามากกว่านะ เทเป เทเปไม่จมนะ ดีเลยนะ อลาบามายิง เอ มา โอเค โอ้โอ้ โดนแฟกกันนิดนึงนะ แล้วเทเปพิมพ์ toxic ไปไง เจอแล้ว ยิง rocket ไปครับ โดนมา สิบเอ็ด ลูกครับผม คอนเฟเดเรตมาครับ ไม่โดนนะผม ซันเดียโก้ขอ Data นะ ก็ทำไงได้เขาอยู่ในสโมก แต่ไม่โดนนะผม นี้ไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนนะ เครื่องบินไฟเตอร์วางครอบหัวอลาบามา โอเค ที เจ โดนซันเดโก้จมไปแล้วครับ ก็ปะทะกันเนี่ยเนาะ ยังไงก็สู้ได้แล้ว ซันซัสโดนยอร์กทาวน์โจมตีนะ เราช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ อ๋อ อลาบามายังถอยด้วยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากครับ โจมตีมาครับ เสียเครื่องบินไหมเนี่ย เสียแน่นอนนะ ได้มาสองลูกครับผม น้ำท่วมอีกหนึ่งนะ โอเค เอา rocket ไปครับ คือตอนเราไม่โอเคเท่าไหร่ <laughs> ตอนเราเหลือสองนี่โอกาสที่จะแบบโดนยิงเก็บก่อนที่เครื่องบินจะถึงนี่มีสูงนะ แล้วก็เพิ่งดูว่าแอสเทเรียยังอยู่อยู่ โอ้ เจอหน้ากับแบงก้าแล้วครับผมตรง J เจ สาม นะ กับ เอ ส สาม ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไป แล้วสู้กับยอร์กทาวน์ ยอร์กทาวน์หันหัวเข้าภูเขางั้น โดนไหม โหตอไม่โดนเนี่ยโชคดีมากเลย โจมตีครับ เล็งไว้ตรงดาดฟ้าเนี่ย ยิงไปโดนทุกลูกครับผมแต่ยังไม่จมนะและเพนทุกลูกด้วยโอเค จมไปครับ เรียบร้อย
五光線の栄光ここにあり。
อ่าแต่คลิปนี้จบเพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันในคราวหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมองช่องของเราแล้วก็สนับสนุนเราได้โดยตรงด้วยการกดลิงก์ข้างล่างครับผม Tipme นะตอนนี้ก็ไปแล้วเจอกันนะครับ